น่ากลัวจัง นี่เป็นการต่อสู้เพื่อความอยู่ของเรา จัดการพวกเขาเลย มันน่ากลัวมากๆ อะไรวะ
No, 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 no!
ยอดเยี่ยม
Oh, baby!
ไม่หยุดก่อนหยุดก่อน โอ้พระเจ้า เร็วเร็วเร็ว
Hey! Hey!
หยุดเลย อะไรเนี่ย ฉันมาแล้ว เป็นอะไรไหมเพื่อน ต้องการอะไร น่ารังเกียจมาก